สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เวลาของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับซึ่งทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราออกอากาศทางช่อง cmruchannel ครับซึ่งเป็นระบบเคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับรวมทั้งช่อง วี ที วี Channel ครับเพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับกิจกรรมนวทศวรรษมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งกิจกรรมต่างๆครับเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครบรอบ เก้าสิบ ปีครับ ซึ่งกิจกรรมนวทศวรรษมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เฉลิมฉลอง เก้าสิบ ปีที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานราชภัฏวิชาการโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้การต้อนรับซึ่งภายในงานครับได้รวบรวมองค์ความรู้ทางด้านวิชาการการแสดงศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอนของสาขาวิชาคณะวิทยาลัยการนำเสนอผลงานวิจัยการสัมมนาและการบรรยายพิเศษการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการจัดแสดงนิทรรศการร่วมกับ ระหว่างหน่วยงานภายนอกซึ่งก็มีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก และในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดจัดงานราชภัฏวิชาการนวทศวรรษมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขึ้นซึ่งภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมทางวิชาการอาทิการนำเสนอนิทรรศการการจัดการเรียนการสอนในศาสตร์ต่างๆการสัมมนาทางวิชาการและการบรรยายจากคณะวิทยาลัยว่าจะเป็นการจัดประชุมวิชาการนานาชาติเกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อประชาคมอาเซียนการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีการเปิดสอนหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาจีนแห่งแรกของประเทศไทยครับการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ ยี่สิบ ปีแห่งการแลกเปลี่ยนทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และ บูดาเปสต์ Business School ประเทศฮังการี กิจกรรมการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิตและศูนย์ข้อมูลประชาคมอาเซียน การนำเสนอผลงานของเกษตรกร ยกระดับชุมชน ซี เอ็ม ไอ ยู Green Market การแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนนักศึกษา กิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมและความบันเทิง ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านศิลปะวัฒนธรรม การจัดโครงการธุรกิจจำลอง กาดมั่วครัวหอม นอกจากนี้ครับในโอกาสดังกล่าว ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาที่มีความประสงค์จะเข้าศึกษาต่อทั้งระดับปริญญาตรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเภทคัดเลือกหรือว่าโควต้า ประเภทพิเศษจำนวน หกสิบห้า สาขาวิชา รวมทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบ คน เฉพาะในระหว่างการจัดงานนวทศวรรษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งก็มีนักเรียนนักศึกษาที่สนใจ สามารถสมัครได้ที่บูธของแต่ละสาขาวิชาที่ตนเองมีความถนัดครับ ทางด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวครับว่า ตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปีของการเป็นสถาบันอุดมศึกษา คู่เมืองเชียงใหม่และท้องถิ่นล้านนา เริ่มต้นจากโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรม ประจำมณฑลพายัพจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรมณฑลพายัพ โรงเรียนฝึกหัดครูมูลจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนฝึกหัดครูเชียงใหม่ วิทยาลัยครูเชียงใหม่ สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ จวบจนมีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในปัจจุบัน โดยพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามราชภัฏ มีตราสัญลักษณ์ประจำสถาบัน เป็นตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ อีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มีสถานภาพเป็นนิติบุคคลโดยสมบูรณ์ อันมีอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นครับ
การบริโภคโปรตีนซอสเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแปล
ไปต่อกันที่สาขาวิชาภาษาจีนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กันบ้างนะครับ ทางสาขาวิชาภาษาจีนได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และที่สำคัญครับ ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของการเปิดสอนวิชาภาษาจีน หลักสูตรภาษาจีนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ที่ห้องประชุมเอื้องสามปอยหลวงชั้น สิบห้า อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการบรรยายพิเศษ เสวนาวิชาการ และนิทรรศการวัฒนธรรมจีน เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี ของการเปิดสอนหลักสูตรภาษาจีน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประจวบกับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ เป็นปีที่สาขาวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้เปิดทำการสอนภาษาจีนครบรอบ ยี่สิบ ปี ซึ่งทำการสอนและผลิตบัณฑิต ทั้งในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตมาอย่างต่อเนื่อง สาขาวิชาภาษาจีนเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งถือได้ว่าเป็นหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตภาษาจีน หลักสูตรแรกของประเทศไทย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ได้เปิดทำการสอนหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต โดยควบคู่กับทั้งสองหลักสูตรจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นสาขาวิชาภาษาจีนจึงได้จัดทำโครงการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี สาขาวิชาภาษาจีน ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณาจารย์นักศึกษาและศิษย์เก่าที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาจีนและวัฒนธรรมจีน เพื่อใช้เป็นเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนความเห็น ความรู้ข้อมูลข่าวสาร ระหว่างคณาจารย์นักศึกษาศิษย์เก่าและผู้ที่สนใจ และเพื่อเพิ่มคุณภาพการเรียนการสอนของหลักสูตรภาษาจีน เตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และในกิจกรรมครั้งนี้ก็มีนักศึกษาและผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมากครับ ส่วนสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ก็มีกิจกรรมร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยครับ ทางสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการ จึงได้จัดกิจกรรมการสัมมนาในหัวข้อสื่อสาร เก้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อพัฒนาท้องถิ่นครับ ที่ห้องประชุมเอื้องไอยเลศชั้น ห้า คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติสิงคราช คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา สื่อสาร เก้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อท้องถิ่น ซึ่งจัดโดยสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนและผลักดันพลังชุมชน ให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเสริมสร้างศักยภาพของสื่อ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรนรินทร์นำเจริญ จากคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และคุณนันทนาเบญจศิลาลักษณ์ สำนักข่าวประชาธรรมครับ ที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นวิทยากรในหัวข้อ พลังสื่อพลังสร้างสรรค์ขับเคลื่อนชุมชน ซึ่งภายในงานก็มีนักศึกษาและอาจารย์เข้าร่วมรับฟังกว่า หนึ่งร้อย คน
นะครับท้องถิ่นได้จริงๆนะครับในขณะที่มหาวิทยาลัยอื่นๆนี่นะฮะก็จะมีศูนย์ของเขานะครับอยู่อยู่ตามตัวเมืองไม่กี่ที่นะฮะเวลาที่ลงไปชุมชนจริงๆเนี่ยไม่มีฐานในการรองรับที่กว้างแล้วก็ลึกเท่ากับที่ที่ราชภัฏทำได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการการที่ราชภัฏบอกว่าเป็นเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนเพื่อท้องถิ่นเนี่ยนะฮะผมคิดว่าไม่ใช่คำกล่าวที่ที่มากเกินเกินไปเลยนะครับนะฮะเราเราสามารถทำได้นะครับ
ส่วนสาขาวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการครับ เขาก็มีกิจกรรมที่ร่วมเฉลิมฉลองงานครบรอบ เก้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้จัดการอบรมนักการตลาดรุ่นเยาว์ครับ ซึ่งการจัดการอบรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัททรูครับ ซึ่งมีการสัมมนาในหัวข้อกลยุทธ์การตลาดและการขายอย่างมืออาชีพครับ ที่ห้องประชุมเอื้องอัยเรศชั้น ห้า อาคารคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติสิงคราช คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการ สัมมนาโครงการอบรมนักการตลาดรุ่นเยาว์ภายใต้หัวข้อกลยุทธ์การอบรมนักการตลาดรุ่นเยาว์การอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาสาขาวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้บัณฑิตที่มีคุณลักษณะพึงประสงค์และเสริมสร้างความโดดเด่นในการผลิตบัณฑิตตามอัตลักษณ์และความเชี่ยวชาญของสาขาวิชาการตลาดเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้พัฒนาความรู้ความสามารถในสาขาวิชาการตลาดและให้นักศึกษาสามารถนำทฤษฎีไปประยุกต์ใช้ได้จริงในการฝึกอบรมครั้งนี้ครับสาขาวิชาการตลาดได้รับเกียรติจากผู้บริหารและทีมบริหารจากบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นวิทยากรบรรยายในภาคเช้าซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ครับมีผู้เข้าร่วมโครงการอบรมนักการตลาดรุ่นเยาว์ว่าจะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามและปีที่สี่หลักสูตรสี่ปีและหลักสูตรเทียบโอนและนักศึกษาสาขาวิชาการตลาดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนของคณะวิทยาการจัดการครับ
ประสงค์ครับ ครับก็ครั้งนี้ก็เป็นเพื่อว่าพัฒนานักศึกษานะครับให้นำทฤษฎีที่เรียนเนี่ยไปสู่การปฏิบัติจริงนะครับก็คือว่าการลงพื้นที่การขายหรือว่าการนำกลยุทธ์การตลาดที่ได้เรียนมาเนี่ยไปประยุกต์ใช้จริงนะครับในพื้นที่จริงกับบริษัท True Corporation นะครับแล้วก็เพื่อให้มันเป็น ผลิตนักศึกษาบัณฑิตนะครับได้ตามอัตลักษณ์นะครับของสาขาวิชาการตลาดนะครับคือต้องมีความเชี่ยวชาญด้านการตลาดนะครับ
เอ่อในฐานะที่พี่ดูแลแค่ส่วนหนึ่งในจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่ส่วนหนึ่งของของภาคเหนือนะคะ จริงๆแล้วภาคเหนือที่เราดูแลอยู่ทั้งหมดเนี่ยนักศึกษาสามารถสมัครได้หมดเลย เพราะตอนนี้เราขยายงานเยอะมากนะคะ สินค้าเราเป็นสินค้า convergent convergent ก็คือมีสินค้าหลากหลาย product ที่จะบริการลูกค้า ฉะนั้นตำแหน่งงานที่เรารองรับเนี่ยเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งภายในออฟฟิศนะคะ หรือตำแหน่งที่อยู่ภาคสนามนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะนักศึกษาที่กำลัง จะฝึกงานก็ตามนะคะ หรือกำลังใกล้จะจบนะคะ หรือจบแล้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ เรียนเชิญว่าให้ไปกรอกใบสมัครแล้วก็สมัครงานกับทรูได้นะคะตำแหน่งเรามีเยอะมากนะคะ แล้วก็น้องที่ไปทำอยู่กับทรูแล้ว ตอนนี้เนี่ยในส่วนงานของงานการตลาดและขายเนี่ยเยอะมากค่ะ มากกว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆ
คุณผู้ชมครับและนี่คือทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมสยมภูอโนพร้อมทีมงานต้องจากลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทันข่าวราชภัฏสำหรับวันนี้สวัสดีครับ